ไปข้ามเข้าไปเลย ฟิล์มหน้าจอแตก100 บาทนะครับที่ตลาดนกฮูกนะครับ เคสนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ60 บาท iPhone รุ่นเก่านะครับ นี่มีโอกาสได้แวะมาที่ตลาด เปลี่ยนฟิล์มเลย35
ลองดู
ที่ลดให้เท่าไหร่เนี่ยสองตัวเนี่ย
35กับ25มา550แต่พี่แถมให้ดู ลองใส่ดูก่อนนะพี่พายมันเข้ากันหรือเปล่า
น่าจะซื้อไปก็ ฮะ
อ๋อมันไม่ได้เอานี่ออกใช่ไหม
มีหลายลายชอบลายนั้นเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน หนูกลัวมันดำของเขาไม่กล้าสวมเข้าไปข้างใน
ผมเลย
พี่พายมาเลือกเสื้อหนูหน่อยสิ
มาเลือกเองเลยว่าวันไหนผมชอบใส่ นี่ไงร้านรองเท้าเจอแล้ว รองเท้าแตะ สวัสดีครับตอนนี้เรา มา เดินเล่นกันที่ตลาด
สวัสดีค่ะ
นกฮูกนะครับ เย็นวันพฤหัสบดีวันนี้เราจะมาหาซื้อรองเท้าแตะนะครับ เนื่องด้วยวันเสาร์ที่ถึงนี้เราจะไปเที่ยว ล่องแพกันที่จังหวัด กาญจนบุรีวันเสาร์นี้ วันนี้วันพฤหัสนะครับ เราก็เลยเตรียมตัวนะครับ ก็ แวะมา ซื้อ รองเท้าแตะคู่ใหม่นะครับ เพราะว่าตลาดนกฮูกนี่เป็นตลาดที่
ของเยอะมาก
ถือว่าของเยอะมากเสื้อผ้าเยอะมากนะครับ
เสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋ารองเท้ามีครบเซ็ตของกินก็เยอะค่ะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตลาดนกฮูกกัน นะครับว่าเราจะได้อะไรมากกว่ารองเท้าหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลย
ไปก่อนนะเดี๋ยว
ไปข้ามเข้าไปเลย
หนูเห็นด้านเสื้อผ้ามือสองมันอยู่ฝั่งโน้น
อ่ะร้านรองเท้าเรา
ส่วนนี้แหละ
นี่ไงร้านรองเท้าเจอแล้ว รองเท้าแตะ เราต้องซื้อคู่ที่ทนและใส่ได้นาน ดูรองเท้าครับ
เลือกดูเลยพี่ไพ เลือกดูก่อนค่อยถามราคาชอบตัวไหนค่อยถาม รองเท้าแตะก็คือแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบคีบใช่ไหม
แบบนี้แหละ โอ้สังเกตดูแอดด้าเต็มเลยน่าจะเป็น ยี่ห้อที่ ฮิตกัน
แอดดามอันนี้อยู่แล้ว
สวยดีอะแบบเนี้ยแต่ว่ามันมีทุกเบอร์ไหม
ไม่หนักเหรอ ไม่เปลี่ยนแนวเอาแบบนี้บ้างเหรอ
ไหน เป็นคู่เหรอ คู่อะไรเนี่ย200 200อันนี้มันเบอร์อะไรเนี่ยพี่ใส่เบอร์อะไรเนี่ยตอนนี้พี่ใส่เบอร์อะไรเอาเบอร์เนี้ย พี่ใส่เบอร์เนี่ย นี่มันเบอร์อะไรพี่ใส่เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ย ดูออกไหมเบอร์6ป่ะอันนี้มันเบอร์8แล้วเบอร์7อ๋อนี่ไงมันเขียนเลข41อยู่นี่ เดี๋ยวนะ เอาสีขาวดีกว่า ลองใส่ดู เบอร์7เฮ้ย เบาดี เหรอนี่เหรอ <laughs> เออรองเท้าแตะ น่าจะเบอร์7นี่แหละ
ไม่ใช่แตะ
ฮะ
ไม่ใช่รองเท้าแตะเขาเรียกอะไรไม่รู้
เอาสีขาวมามันยังไงเบอร์7เอามา โอ้ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
คิดว่าพี่ไพเดินทีหลัง บ็อกเซอร์ จะเอาเหรอ เออเพราะสุดท้ายว่าจะซื้อกางเกงในใหม่อ่ะ
ไม่ได้กางเกงใน จะได้กางเกงในนี่ไงฟิล์ม โอ้โห โอ้
ซื้อยำปูม้ากลับไปกินบ้านดีกว่า
เอาเลย
กินไหม
กินแต่มันจะเสียไหมเราก่อนจะได้ไปอ่ะ
มันไม่เสียหรอกปะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าเสื้อหนูหมดแล้ว
เออ ไม่หรอกเดี๋ยวมันจะเอาแล้วครับมันจะคลายเครื่อง
หมดได้เอาไว้ทง
ฝนตกหนักเลย
พี่ข้าวมันไม่มีหรอกขนมอันนี้มันหายาก
ใช่ไหม ดูก่อนนี่
ทำนู่นทำนี่ไว้
ขนม ขนมนี่
ขนมอันนี้ก็คล้ายกันเอาเลย
เอาเลย เอารวมเลยครับ
เอาทุกอย่างเลยไหม
ใช่40 บาทเนาะ เอาทุกอย่าง
เอาที่หลัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปทีนี้ น้อยจะซื้ออะไรนะ
ไปดูเสื้อผ้า
ไปดูเสื้อไป250
เดี๋ยวกลัวเขาห้ามไม่ได้ค่ะลองสวมได้ค่ะกระจกไม่โน่น
พี่พายขยับไปโน่น
ไม่ต้องสวมหรอกมั้งมัน
ขยับไปอีก โอเค
ขาเข่าหน่อยๆนะ
ลองส่งลองกางเกงลองสูง
อ๋อมันคือตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
แบบภาษาไทย
ใช่มันมีหลายลาย
ภาษาลาวปน
แล้วมันมีไซส์ไหม
ลองส่งจ้าพี่
ฟรีไซส์
อ๋อมันจะเท่ากันหมดเลยใช่ไหม
น้อง
ใช่
ลองกางเกงลองกางเกง
เป็นแนวแบบ street
เราจะไปเที่ยววันเสาร์
35
ลองดู
พี่ลดให้เท่าไหร่เนี่ยสองตัวเนี่ย
35กับ25มา550แต่พี่จัดให้หนู
ลองใส่ดูก่อนนะพี่พายมันเข้ากันหรือเปล่า
อ่ะน่าจะ free size ก็เป็น ฮะ
ลองใส่ดูก่อนเข้ากันไหม
แบบนี้ได้
ใส่กัน
เดี๋ยว
ใส่กางเกงใส่นี่เหรอ กางเกงนี้ก็ได้แล้วเหมือนกันนั่นแหละ
กางเกงนี่ก็ได้แล้วมันคล้ายๆกัน
อันนี้เดี๋ยวพี่เก็บ
แต่เสื้อลอง
ครับ เฮ้ยทำไมสีมันโหดแบบนี้ วาย
เขาไม่ใช่อันนี้นะค่ะดีมากตอนนี้เขาจัดงานกัน เขาเริ่มจัดงานกันแล้ว
อ๋องาน
ใช่ งานเปลี่ยน
แล้วใส่เสื้อขาวข้างในใช่ไหม
ใส่ชมพูก็ได้หรือจะใส่ตัวเดียวก็ได้ขาสั้น ใส่เข้าไปเท่ๆ เดี๋ยวตัดให้ครับ
พี่ อันนี้แหละพี่ เดี๋ยวนะมันมีเสื้อแบบนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงเสื้อแขนกุดอยู่นี่
อ๋อต้องแขนกุดด้วย
ได้
ใส่ไปต้องแขนกุดด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะถ้าหนูจะใส่
มันจะไม่ร้อนใช่ไหม
หนูจะใส่เสื้อแขนกุดหรือเสื้อกล้ามหรือเสื้อยืดข้างในก็ได้
มันก็ตัวใหญ่ไม่มันไม่เล็กนะใช่ไหมเนี่ย
free size
Free size oversize
มันก็จะปิดหัวไหล่น้องหน่อยๆไง แล้วก็เลยก็ใส่เป็นนี้คลุมเข้าไป
ตัวหนึ่งอันนี้นะพี่พายเสื้อข้างในไม่ต้องเอาแพงก็ได้เสื้อบางๆปกติก็ได้อยู่บ้านก็มีเนี่ย
ฮะ
ได้ถ้ามีเสื้อยืดก็ใส่เสื้อยืดได้ค่ะ
มันกี่ร้อยเนี่ย
ที่บ้านนะ
มันกี่ร้อยน่ะมันไม่แพงไปอีกเหรอ
200เสื้อแขนกุด200ค่ะ
น่ะ
ตัวละ200
ใส่ไปเล่นดนตรีก็ได้นะ
เป็นยีนเท่ๆก็ได้ ไม่โป๊ ไม่โป๊เลยหรือจะเอาเป็นฮูดก็ได้ แต่ฮูดก็มี200เท่ากัน
โพสไม่น่าเข้า
จะใส่คือไหมนะลองเทียบดูสิ
นี่ไงมีกระจกด้วย
ตัวเองนะ
ปอ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
เวลาใส่ก็จะปิดหัวไหล่ไงมันจะปิดลงมาประมาณนี้ มันไม่ได้ใหญ่
มันไม่มีเล็กมันไม่มีเล็กกว่านี้แล้ว
เล็กสุดแล้วค่ะวันนี้ ใส่ได้ S M L
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอดูเสื้อตัวนั้นอีกนิดนึงมีกระจกด้วยขอดูเสื้อตัวนั้น
ถ้าหนูมีเสื้อยืดหรือเสื้อกล้ามที่บ้านก็แมทกันได้เลย เนี่ยเท่ๆเห็นไหม
เอาผ้าใบเนาะ
เสื้อขาวอยู่บ้านก็มีหลายตัวแล้วเอาแค่สองอันก็พอแล้ว
ไป เท่ ใส่สวยนะ
ตัวเนี้ยสวย แต่ตัวเมื่อกี้นี่มันใหญ่
สบายไป อ่ะพี่สองตัวนี่แหละ
จ้า
ราคา
550ค่ะ
150
25กับ35 600
กดปั๊บ ลดให้
550 บาทจ้า
เป็นไงบ้าง
ส่องกระจกเลย นี่มันกระจกนู่น
เออมันไม่ได้ อ๋อมันไม่ได้เอานี้ออกใช่ไหม
ที่หลายลายชอบลายนั้นเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน หนูกลัวมันดำของเขาไม่กล้าสวมเข้าไปข้างใน
ผมเลย
พามาเลือกเสื้อหนูหน่อยสิ
มาเลือกเองเลยว่าวันนี้ผมก็ชอบใส่เสื้อไม่รู้ เราซื้อของเสร็จแล้วแล้วก็ฝนก็หยุดแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับ นะครับ ผมได้ของเต็มไม้เต็มมือเลย หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับ นอน
กลับแล้วค่ะ
ตลาดนกฮูก
ฝนตก
นะครับ หมดไปประมาณ น่าจะ 2,200 ประมาณนั้น โอเคก็ประมาณนี้นะครับแวะมา ซื้อรองเท้าเสื้อผ้า แว่นตานะครับ ซื้อเสื้อให้กับ ซื้อชุดให้กับสาวน้อยด้วย
โอ้ยกล่องรองเท้าใหม่เปื้อนหมดเลย
ตัวหนึ่ง โอเคคลิปนี้ก็มี ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ค่ะ
ฝนตก
ฝนตกจ้ะพี่น้องฝนตกแห้งแห้ง
เตรียมตัวกลับ
โอ้ยนึกว่าสิเบิดหนาฝนยังมีหนาฝนอีกอยู่
ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้สวัสดีขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า